ลาบคุณแม่ขายยังไงครับเนี่ย
จานละ80บาท
จานละ80สวัสดีครับทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่ที่คลองชลประทานแกใหญ่นะอยู่ร้านส้มตำ พาเพลินนะครับร้านนี้ตอนเที่ยงคนจะเยอะมากๆเนี่ยตอนนี้คนกำลังเข้ามาแล้ว นะครับ ร้าน บ้านนาพาเพลินนะแต่ชื่อส้มตำพาเพลินนะร้านนี้ขายดีมากๆนะฮะที่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม เส้นชลประทานจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยดูคุณแม่กำลังทำอะไรอยู่ครับนี่
ลาบอยู่
ลาบอยู่หนูน่ากินมากเลยครับผม ลาบคุณแม่ขายยังไงครับเนี่ย
จานละ80บาท
จานละ80ขายเยอะมากเลยนะครับน่ากินมากครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูเมนูนะครับว่าที่นี่เขาขายอะไรบ้างนะแป๊บหนึ่ง ต้ม นี่ต้มเนื้อเปื่อยนะครับโอ้โหน่ากินมาก บ้านนาพาเพลินมีตำป่านะครับตำไทยตำผสมนะครับมีตำปูปลาร้าตำหอยดองตำหอยเชอรี่ ตำหมูยอตำลาวตำแตงนะฮะตำซั่วตำถั่ว ตำสายบัวไส้ย่างปลานิลเผาปลาดุกย่างอันนี้เป็นเมนูนะ ถ้าจะมากินนะต้องมาก่อนเที่ยงนะฮะต้องมาก่อนเที่ยงต้องมาก่อนเที่ยงนะครับ
ปูไม่ราปู โยตรงนี้ของเธอจ้ะ
นี่นะครับ มาดูคุณแม่ตำส้มตำนะครับ
กระเด็นนะคะ
ครับผม ชลประทานบ้านแกใหญ่นะครับทุกคนต้องมา แนะนำให้มาก่อนเที่ยงนะครับ เพราะ ทุกคนดูฝั่งนู้นนะที่นั่งกำลังเต็มแล้วล่ะ หอมมะนาวมากเลยครับ
ของพี่ผู้หญิงนั่นมากี่คนเหรอสองคนบอก โต๊ะไหนเมื่อโต๊ะนั่นน่ะ พี่ก็นั่งโต๊ะเล็กก็ได้
สวัสดีครับคุณยาย
ยายไม่เคยได้ยินแล้ว
<laughs> งอแล้วครับ
ค่ะ
ส้มตำปูปลาร้านะ
ปูไม่รัก
ว่าปูไม่ร้าปูแต่ว่าไม่ร้า
ไม่รัก
นี่นะครับ ปีกไก่ย่างนะครับแล้วก็มี คอหมูนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ไส้ย่างนะครับตรงนี้จะเป็นไส้ย่าง ตรงนี้จะเป็นปลาดุกย่างนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น ปลานิลเผานะครับปลานิลเผาเกลือนะครับ มีคนพูดเยอะว่าร้านนี้อร่อยนะครับส้มตำอร่อย ก็เพื่อนๆถ้าเกิดกลัวมาไม่ทันก็โทรมาก่อนก็ได้นะครับ 0837222997 นะครับ 0837222997 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เมนูต้มเปื่อยนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
หอมมากเลยครับ
กี่ถุงคะ จ้าเดี๋ยวมาเอานะคะ แยกเครื่องใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอาใช่ไหม
หอมมากเลยครับทุกคน
ต้ม100ต้ม100แยกพริกแยกอันนั้นจากของอาจารย์จะได้พอหรือเปล่า เดี๋ยวนี้กันนึงนี่ใส่หน้าเป็นนึงจะต้อยเอาผัก
โอ้ดูตอนนี้จะ วุ่นวายกันทุกคนเลยนะทุกนาทีเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเข้าแล้ว
ช่วงนี้ช่วงวุ่นวาย
ใช่เป็นช่วงนี้เป็นช่วงสนุกสนานเลยนะ
ช่วงสนุกสนาน
ช่วงแบบ มือไม่ว่างอ่ะ นี่จะเป็นลาบอะไรพี่ลาบเนื้อมาก
ลาบหมู
ลาบหมูนะ
อันนี้ทำต้นไหนทำหอยไหนบน โบตำผสม
ตำผสมสอง
มีตำผสมสองแล้วโบโตหกหนึ่งแล้วโบจ้ะ
สอง
ค่อนข้างวุ่นวายแล้วตอนนี้เพราะว่าลูกค้าเข้ามาเยอะแล้วนะฮะ
ต่อไปเลย ต่อไปเอาหกที่กลับ
อันนี้ก็เป็นต้ม
ก็ไม่ใช่แม่ ตำแตงไม่เสร็จก่อนก็ได้ตัวสาม
หอมน่ากินมาก
ก็ได้แบบเดียว
นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเมนูต้มนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูเมนูลาบดูพี่เขาปรุงเนาะ ปรุงไงให้คนมาติดใจขนาดนี้ เสิร์ฟก็ไปแล้วนะฮะ ลูกค้าเต็มร้านเลย นะครับ
อันนี้จัดโต๊ะ3เลยเด้อ โอ๊ะโต๊ะไม่โต๊ะที่โทรมา
เพื่อนๆครับส้มตำพาเพลินเนี่ยจะห่างจากตัวเมืองประมาณสัก 4-5 กิโลนะฮะนี่ทางที่มาจากชลประทานแกใหญ่นะครับออกจากบ้านแกใหญ่ก็มาประมาณสัก 3-4 โลก็มาเจอส้มตำพาเพลินนะครับถ้าไปตรงนี้ มันจะออกทะลุถนน สุรินทร์จอมพระหรือไม่ก็ไปออกทะลุหมู่บ้านท่าสว่างหรือทางนั้นได้นะฮะถ้าไปทางนี้นะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ
น้องซ้ำ อันนี้หันซ้ายหันขวา นี่ทางสอนน้ำตก ขนมลูก เอาเท่าไหร่คะ2,000 นะ35ค่ะ3 105 บาท อันนี้ของใครลาบอ่ะใส่จานใช่ไหม ลาบใส่จานจ้า
เดี๋ยวนี้จะเป็นลาบหมูนะครับทุกคนเป็นลาบหมูน่ากินมาก เนี่ยทุกคนครับก็จะเห็นลูกค้าอยู่ข้างในเยอะมากเลยนะครับตำแบบไม่หยุดเลยนะครับทุกคน นะครับร้านนี้จะเป็นส้มตำพาเพลินนะครับอยู่ที่ชลประทานเลยบ้านแกใหญ่มาประมาณ 3-4 โลก็จะเจอนะชิดซ้ายไว้ก็จะเจอร้านนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดได้มาแถวจังหวัดสุรินทร์ก็ลองมากินร้านนี้ดูนะฮะ คนเยอะมากๆครับทุกคนคนเยอะมากๆนะครับ แต่แฟนเขากินนะ
พอไหมคะพอไหม
โอเคครับ
เป็นช่องทาง
แม่เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับผม
10 โมงค่ะ
ถึงกี่โมงครับ
โมงถึงบ่าย 3ค่ะ
10 โมงถึงบ่าย 3แต่ว่าที่ได้ยินมาก็คือไม่ถึงบ่าย 3ก็หมดแล้ว
ไม่ถึงใช่แล้ว
ไม่ถึงเพราะว่าหมดตั้งแต่บ่ายโมงนะฮะหมดตั้งแต่บ่ายโมงนะฮะ
บ่ายโมงบ่าย 2 หมดแล้ว
เพื่อนๆครับถ้าเกิดอยากมานะผมแนะนำให้มาก่อนเที่ยงนะครับ
มา4 โมงก็พอดีเลย
มาบ่าย 3ก็คือไม่มีอะไรเหลือให้กินแล้วนะฮะ
ไม่มีแล้ว แล้ว
มาตอนนั้นไม่มีแล้ว มาหุงข้าวเหนียวเองเลย นี่ขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
10 กว่าปีแล้วค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
จ้า
10 กว่าปีฮะตรงนี้นะฮะโอ้โห
10 กว่าปีแล้วค่ะจ้า
คนในเมืองมากินอยู่นี่เยอะมากเลย
มาเยอะค่ะ
ครับ ส้มตำ10 กว่าปีครับไม่ธรรมดาฝีมือลูกค้าจากในเมืองติดใจมากเลย
มาต่อนะ เต้
นี่เขาประกาศเป็นระดับ4แล้วนะเนี่ย โควิดเนี่ย ทุกคนครับรถมาเรื่อยๆเลยครับผมช่วงนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นตำซั่วนะครับทุกคนผมให้ดูหน้าตาน่ากินมากครับ น่ากินมาก ส้มตำนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
40 บาทค่ะ
40 บาทใช่ไหมฮะโอเคไม่ถูกมากเลยครับ
อยากแต่สู
ในกรุงเทพไม่ได้กินแล้วครับราคานี้
ช่วงนี้มะละกอก็แพงนะ300ถุงหนึ่ง300 กว่าบาท
อันนี้เสร็จแล้วนะครับตำซั่วเดี๋ยวเราตำไทย
ไทยเขาไม่ใส่แห้งๆนะ
ครับ
จ้ะ ตบ นะ
มีทหารมากินด้วย
อาหารมาเกือบทุกอาทิตย์
<laughs>
จ้าสวัสดีปีใหม่ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ลูกค้ามาเยอะเลยครับทุกคน ลูกค้ามาเยอะเลยครับมาเรื่อยๆเลยครับผม จะเต็มแล้วครับที่นั่ง
อึ่งต้มก็เลย อึ่งต้มเนี่ยแยกเครื่องให้3ถุงด้วยถุงละ100อ่ะ ใช่
หอมถั่วมากเลยครับทุกคนหอมมาก
ไม่ใส่อะไรบ้าง
ทุกคนครับนี่รถจอดยาวมากเลยครับทุกคนฝั่งนี้ก็มี และฝั่งนี้ก็มีนะรถจอดยาวมากเลยครับทุกคน นะครับ ทุกคนฮะนี่แค่นี้โอ้โหถูกมากเลย305บาทเดี๋ยวดูตังก่อน โทษนะพี่ เพิ่งกดมา
ที่มี5 บาทไหม
มี ทั้งหมดนี้นะฮะ305บาทนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ ช่วงนี้นะฮะคนก็เข้ามากินเยอะแล้วด้วยนะฮะคนเข้ามากินเยอะแล้วด้วย นะครับเต็มแล้วโต๊ะข้างบนเนี่ยเต็มแล้วนะฮะใครส้มตำพาเพลินนะครับที่ชลประทานออกจากตัวแกใหญ่มาประมาณ 3-4 โลก็ ถึงนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับถ้าเกิดจะมากินนะครับ ทุกคนครับเนี่ยร้านข้างหลังเนี่ยรถจอดเต็มเลยนะฮะทุกคนนะครับใครที่มาจังหวัดสุรินทร์อยากมาลองของอร่อยอยากมากินของไม่ใช่ยังไม่ใช่อยากมาลองของนะอยากมากินของอร่อยก็ผมแนะนำอีกร้านเนี่ยส้มตำพาเพลิน อยู่บริเวณ ชลประทานนะฮะเนี่ยที่ผมยืนอยู่หน้าชลประทานนะครับชลประทานมาจากห้วยเสนงนะครับ ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองสุรินทร์นะครับประมาณ 3-4 โลก็มาเจอกับร้านนี้นะครับ ขี่ว่าส้มตำพาเพลินก็น่าจะเจอนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในช่อง SpeedFoods ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับผม